Yamaha NMAX เป็นหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่ครองใจสายใช้งานในเมืองมาอย่างยาวนาน และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Yamaha ได้ยกระดับ NMAX ให้ดีขึ้นอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองที่รถติดแน่นขนาด หรือจะออกทริปเล็กๆ นอกเมือง NMAX สองพันยี่สิบห้า ก็พร้อมลุยและยังคงความเป็นพรีเมียมสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ครบถ้วน มาดูกันว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลย Yamaha ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรูปทรงแบบพลิกโฉม แต่มีการปรับลุคให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายของตัวรถถูกปรับให้ดูเพรียวลม และแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมันยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ NMAX เอาไว้แต่เพิ่มเติมความพรีเมียมเข้าไปอีกระดับ เครื่องยนต์ยังคงเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ซึ่งหลายคนคุ้นเคยกันดีในความแรงและความประหยัด Yamaha ได้มีการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ดีขึ้นในรอบต้น พร้อมกับลดแรงเสียดทานในระบบเครื่องยนต์ ทำให้เครื่องเดินเนียนขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมเล็กน้อย ระบบเกียร์ ซี วี ที ยังทำงานได้อย่างราบรื่นไม่กระชากไม่หน่วงการเร่งออกตัวในเมืองยังคงเป็นจุดเด่นของ NMAX และสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะรู้สึกได้ว่าการตอบสนองของคันเร่งเร็วขึ้นเล็กน้อย ทำให้ขี่สนุกขึ้นโดยไม่ต้องเร่งรอบสูง อีกจุดที่น่าประทับใจคือเรื่องของช่วงล่างและการควบคุม Yamaha ปรับเซตโช้คหน้าและหลังใหม่เพื่อให้ซับแรงกระแทกจากถนนขรุขระได้ดีขึ้น ขับผ่านหลุมหรือเนินเล็กๆได้ โดยไม่สะเทือนมากเกินไปถือว่าเหมาะกับสภาพถนนในเมืองไทยอย่างยิ่ง และไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือมีผู้ซ้อนก็ยังรู้สึกมั่นคง ระบบเบรกถือเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ เพราะมีดิสเบรกหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส แบบ สอง ช่องสัญญาณช่วยให้หยุดรถได้มั่นใจแม้ถนนลื่น หรือเบรกกระทันหันเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริง ด้านเทคโนโลยี Yamaha ก็ยังคงไม่หยุดพัฒนาหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบใหม่อ่านง่ายขึ้นแม้แสงแดดแรง และที่โดดเด่นคือระบบ Y-Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปได้ แจ้งเตือนสายโทรเข้าข้อความดูข้อมูลรถเช่นระยะทางอัตราสิ้นเปลืองรวมถึงเตือนเมื่อมีปัญหากับระบบรถ เรียกได้ว่าเป็นรถอัจฉริยะที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง ช่องเก็บของก็ยังคงความกว้างขวางตามสไตล์ NMAX ใต้เบาะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ พร้อมพื้นที่เล็กๆสำหรับของจุกจิกที่แฮนด์ยังมีช่องเก็บของพร้อมช่องเสียบชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ เหมาะกับคนใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ท่านั่งของ NMAX ปี สองพันยี่สิบห้า ยังออกแบบมาได้ดีเหมือนเดิมความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ขึ้นลงง่ายพื้นที่วางเท้ากว้าง นั่งขี่ได้นานโดยไม่เมื่อยการจัดวางแฮนด์และ control ต่างๆ ก็ใช้งานได้อย่างสะดวกแม้กับผู้ขี่ตัวสูง ราคาวางจำหน่ายยังคงอยู่ในระดับแข่งขันได้ และคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ทั้งคุณภาพวัสดุฟีเจอร์ความปลอดภัยและชื่อเสียงเรื่องความทนทานของ Yamaha ทำให้ NMAX สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของใครหลายคนที่มองหารถสกูตเตอร์คุณภาพสูงในงบประมาณกลางๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถใช้งานที่มีทั้งความแรง ความประหยัดความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัย Yamaha NMAX สองพันยี่สิบห้า คือรถที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับ NMAX รุ่นใหม่ล่าสุดนี้จะเลือกมันหรือหันไปมองคู่แข่งอย่าง Honda PCX หรือ Aprilia SRGT คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย นี่คือ Gearhead Insight แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมและขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางครับ